สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มันไม่มีใครคิดมากหรอก จะเหยียบย่ำให้จมดินเลยเหรอ ลีน่าจังร่ำไห้ตัดพ้อ จะเหยียบย่ำซ้ำเติมให้จมดินเลยเหรอ ไม่มีลูกเลี้ยงต้องทำมาหากินเอง ต่างจากแพรรี่มีแต่คนรุม ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก จากที่เป็นประเด็นดราม่าสุดเดือด หลังแพรรี่ไพรวัลย์ได้ออกมาไลฟ์สดบนเฟซบุ๊กถูกลีน่าจังกระชากวิกผมจนหลุดระหว่างถ่ายทำรายการ ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำแล้วก็ได้ไปบ้านพี่มดดำโดยไม่รู้ว่าลีน่าจังจะมาถ่ายรายการด้วย แต่เป็นคนละเทป แต่แล้วในระหว่างการถ่ายทำช่วงที่ทั้งคู่ถ่ายรูปร่วมกันจู่ๆลีน่าจังได้กระชากวิกผมแพรรี่จนหลุด ทำเอาเจ้าตัวไม่พอใจเป็นอย่างมาก พร้อมกล่าวทันทีว่า จะมีการถ่ายงานลูกค้าต่อ จากที่ได้สังเกตสีหน้าของมดดำคชาภาที่ได้ยืนอยู่ร่วมเหตุการณ์ทำเอาหน้าเหวอไปเลย ล่าสุดทางลีน่าจังก็ได้เคลื่อนไหวไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดราม่าเดือดในครั้งนี้ เผยว่าทำไมต้องสำนึกมันเป็นการแสดง ไปออกรายการไหนก็ด่าเขา เขาก็ขำ ใจกว้างๆอย่าคิดมาก บอกเลย ความดังไม่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรอก ดังแล้วอย่าลืมตัว ปีนี้เป็นปีทองของเธอ เพราะเธอมีกระแสไง ฉันตกอับไม่มีคนจ้างฉันไง ตำแหน่งพิธีกรที่เธอได้รับจากช่องใหญ่ๆ การที่เธอมาโพสต์ด่าฉัน ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย มันคือการแสดง จบรายการก็บอกว่านี่คือการแสดงนะลูก ก่อนที่ลีน่าจังจะร่ำไห้ตัดพ้อขึ้นอีกว่า รู้ว่า MV เพิ่งออก แต่อย่ามาเหยียบย่ำจนไม่มีที่ยืน ถึงกับจะแบนลีน่าจัง แบ่งให้ฉันทำมาหากินบ้างเถอะ ลูกฉันก็ไม่ได้เลี้ยง ฉันต้องทำมาหากินเอง 64 ปีแล้ว ตอนนี้เธอโชคดีสุดๆเลย งานรุมเธอเต็ม แต่ฉันตกงาน ตกงานมากกว่า 5 เดือนแล้ว เธอมีรถ BM ขับ คันละ 5 ล้านกว่าบาท ซื้อที่ดิน คนจ้าง ขายของได้ ยังมาเหยียบย่ำซ้ำเติม ให้ไม่มีที่ยืนในแผ่นดินนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ